สวัสดีครับจะแนะนำนะครับ ระบบพ่นหมอกที่เป็นใช้สายไฮดรอลิกก็จะมีขั้นตอนในการ ประกอบการใช้งานนะครับอุปกรณ์ข้อต่อทองเหลืองปลอกย้ำทองเหลืองแล้วก็ชุดที่ใช้ร่วมกันกับการพ่นหมอก ระบบสายไฮดรอลิกซึ่งสายไฮดรอลิกนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ข้างในจะมีใยเชือกนะครับผมสายนี้ทนแรงดันได้ถึงสี่ร้อยบาร์การประกอบก่อนที่จะนำไปย้ำสายเรามีเครื่องย้ำสายขนาดเล็กพกพาสำหรับช่างได้ โอเคเริ่มต้นในการ มีอุปกรณ์ทุ่นแรงนะครับในการที่จะอัด สาย พ่นหมอกกับตัวหางปลาไหล ตัวนี้ก็คือสามทางทองเหลืองเนี่ยเพื่อแยกสายแต่เราเอามาใช้ในการทุ่นแรงเพื่อเอาสายเข้ากับหัวหางปลาไหล เริ่มต้นในการเอาปลอกเข้าที่สายก่อนนะครับแล้วก็เอาหางปลาเนี้ยยัดเข้าไปในสายให้สุด นะครับให้สุด จะเห็นว่าเราใช้ตัวข้อต่อตรงนี้เป็นตัวทุ่นแรงแล้วเราพออัดเข้าไปแน่นแล้วเราจะถอดตัวนี้ออก นะฮะถอดตัวนี้ออกปุ๊บ อันนี้มาก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการย้ำสาย อ่าจะเห็นว่าแท่นย้ำสายนะครับข้างในจะเป็นจีบนะครับแล้วก็เป็นตัวแม่แรงอัดนะครับ อ่าโอเคเราจะเอาตัว สายตัวนี้นะฮะหัวเนี่ยเข้าไปในระยะความลึกนะครับตอนนี้เราจะปลดคลายตัวนี้นิดนึง จะดูจะให้ดูว่าระยะความลึกจะลงไปเนี่ยตัวหัวหกเหลี่ยมนะฮะ หัวหกเหลี่ยมเนี่ย อาจจะอยู่ที่ต่ำกว่าตัวจีบข้างในนะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัว ท่อนท่อนเหล็กเนี่ยนะฮะเข้าไปตรงแม่แรงนะครับเพื่อจะทำการกดอัดนะครับเอาเริ่มกดอัดได้เลยครับ นะครับให้หัวหกเหลี่ยมนี้ต่ำกว่าตัวดอกจีบข้างในนะครับสังเกตดูหัวหกเหลี่ยมนี้ข้างในมันจะต่ำกว่าตัวดอกจีบ นะครับ อัดให้ตึงมือ นะครับ โอเค ครับแล้วก็มาหมุนข้างล่างเป็นตัวคลาย ครับอถอดออกมาแล้วนะครับจะเห็นว่าลักษณะของการย้ำที่สวยงามใช้ได้ดีนะครับมันมีความแน่นหนาเมื่อย้ำเสร็จแล้วมันจะมีไอตัวหัวตรงนี้จะฟรีได้นะครับเพื่อเวลาประกอบเข้าข้อต่อจะต้องเป็นการใช้ประแจหมุนล็อกเข้ากับข้อต่อนะครับ เมื่อย้ำหัวสายไฮดรอลิกจุดนี้เรียบร้อยแล้วตรงข้อต่อเนี่ยจะมีการฟรีได้เล็กน้อยนะครับเพื่อเอาข้อต่อตัวนี้ซึ่งเป็นข้อต่อสำหรับใส่หัวพ่นหมอกตัวนี้นะฮะมา fitting เข้าแล้วก็เราจะต่อเป็น ชุดหัวพ่นหมอกเป็นระยะต่อไปนะครับเอาเอาตัวนี้ fitting นะครับโดยใช้ประแจนะครับ หมุนที่ตัวนี้ล็อกนะฮะประแจสองตัวต้องจับที่ตัวนี้ตัวหนึ่งจับตัวนี้ตัวหนึ่งล็อกหาเข้าเข้าหากันนะครับ ล็อกให้แน่นเสร็จแล้วก็เอาหัวพ่นหมอกตัวนี้ใส่เข้าไปตำแหน่งที่มีรูตรงกลาง ตัวนี้จะเรียกว่าข้อต่อ หนึ่งรูนะครับ ก็จะจ่ายหัวพ่นหมอกได้หนึ่งตัว แล้วก็จะมีข้อต่อแบบสองรู จะเห็นว่ามีสองข้าง ก็จะใส่หัวพ่นหมอกตัวนี้ได้สองตัวนะครับ และตรงนี้ก็เป็นข้อต่อแบบ อุดปลายหนึ่งรูข้าง ก็เอาหัวพ่นหมอกใส่ตรงปลายนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวจบสุดท้าย เราวางสายพ่นหมอกไปตลอดสาย แล้วก็เป็นตัวจบสุดท้ายตัวนี้ แล้วก็มีแบบหนึ่งเจาะรูตรงกลางหัว มีแบบสามหัวก็มีครับผม